ไม่มีอะไรที่ได้มาเปล่าๆฟรีๆอันนี้แต่ว่าปันก็เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งนะ สำหรับ การใช้ชีวิต ในโลกนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรที่ได้มาเปล่าๆฟรีๆจริงๆนะ อะไรที่ว่านี้มันไม่ได้หมายถึงสิ่งของเช่นอาหารโทรศัพท์ รถยนต์ เสื้อผ้า อันนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้จะได้มาก็ต้อง จ่ายเงินหรือเสียเงิน แต่ จริงๆแล้วเนี่ยแม้จะได้มาเปล่าๆฟรีๆมันก็ไม่ใช่ว่าฟรีจริงนะ เพราะว่า เราอาจจะต้องเสียเวลากับมัน คำว่าเปล่าๆฟรีๆนี้มันไม่ได้หมายความว่า ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง อาจจะเสียอย่างอื่นแทนเช่นเสียเวลา หรือว่าต้องเอา ความเพียรเข้าแลก แต่ต้องเจอความยากลำบาก ต้องยอมสละหรือเสียความสะดวกสบายไป อย่างเช่นความรู้เนี่ยนะ เราจะได้มานี่ อย่างน้อยมันต้องยอมเสียเวลานะ ในการอ่านตำรับตำราในการอ่านหนังสือหรือในการฟัง ผู้รู้ และยิ่งถ้าเป็นความรู้ที่ ไม่เคย มีใครค้นพบมาก่อนหรือเป็นความรู้ใหม่ เป็นความรู้ชั้นหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ ความรู้แบบ second hand ความรู้ชั้นสองนี่ มันแค่อ่านหนังสืออย่างเดียวมันก็ไม่พอแค่เสียเวลา ก็ยังไม่พอไอ้ต้อง เสียอะไรหลายอย่างเช่นเสียความสะดวกสบาย ไอ้ต้องเจอความยากลำบาก มีฝรั่งอเมริกันคนหนึ่งนะ แกชื่อจัสติน ชมิด เป็นคนที่ สนใจเรื่องแมลงมากนะ เราเป็นนักกีฏวิทยา กีฏวิทยาก็คือ ศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องแมลง แล้วแมลงที่แกสนใจตั้งแต่เล็ก จนแก่เนี่ยนะ ส่วนใหญ่เป็นแมลงที่มันมีพิษ นะ สามารถต่อยได้ เช่นมดผึ้ง ต่อแตน แต่เขาก็ไม่กลัวนะ ไม่กลัวว่ามันจะต่อย ซึ่ง ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย จะหาความรู้ ที่เกี่ยวกับแมลงเหล่านี้เนี่ย มันก็เลี่ยงไม่ได้นะที่จะถูกต่อย เช่นอยากจะรู้ว่ามันมี พฤติกรรมอย่างไรในการหากินในการหาคู่ มันมีนิสัยใจคออย่างไร เขาก็สนใจนะ สนใจแมลงเหล่านี้ แล้วก็อุตส่าห์ดั้นด้นไป ศึกษาทำความรู้จักกับแมลงต่างๆ ไม่ใช่แค่ ใกล้ๆบ้านเกิดนะแต่ว่า เรียกว่าไปผจญภัยไปเสี่ยงอันตรายในป่าในเขาในถิ่นทุรกันดาร ที่ไหน ก็มีแมลงแปลกๆที่ไม่เคยรู้จัก เขาก็ไป มดบางชนิดนี่มันอยู่ในรู บางทีเขาก็ต้อง แหย่มันนะเอานิ้วเอามือแหย่หรือล้วงเข้าไป เพื่อได้ศึกษาพฤติกรรมของมันและทำความเข้าใจเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตของมัน และแต่ละชนิดนะ ความรู้ที่เขาได้มาเนี่ยเกี่ยวกับแมลงแต่ละชนิดนี่ มันไม่ใช่แค่ต้องยอมเสียความ เสียสละความสะดวกสบาย ต้องไปตกระกำลำบาก ในเขต ในพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย แต่ต้องเจอกับการถูกแมลงเหล่านี้ต่อย และแมลงบางชนิดนี่มันก็ต่อยหนักซะด้วย แต่เขาก็ไม่ย่อท้อนะ เรียกว่ายอมเจ็บ นะเพื่อที่ได้มีความรู้ เกี่ยวกับแมลงเหล่านี้ เขาบอกเนี่ยเขาโดน แมลงชนิดต่างๆเนี่ย ต่อยเนี่ยรวมแล้วนี่เกือบ150ชนิดนะในช่วง 30-40 ปีที่ผ่านมาที่ศึกษา อย่างจริงจัง แต่เขาก็ไม่ย่อท้อนะก็ทำให้เขาเนี่ยได้ความรู้ มากมายนะ เกี่ยวกับแมลงเหล่านี้ แต่ละชนิดแต่ละชนิด เรียกว่าเกือบจะทั่วโลกเลยก็ว่าได้ แล้วก็ได้ความรู้นะว่า ไอ้แมลงเนี่ย ที่หากินแบบโดดๆเนี่ยนะ มันจะมีพิษหรือมี ฤทธิ์ จากการต่อยเนี่ยนะ เบากว่าแมลงที่อยู่กันเป็นกลุ่ม เป็นสังคม อย่างพวกผึ้งเนี่ย แล้วทำไมเป็นอย่างนั้นนะเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นเพราะ แมลงที่มันอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นสังคมเนี่ยนะ มันมีหมู่คณะมากมายที่ต้องปกป้องต้องรักษา ต้องช่วยเหลือเพราะฉะนั้นมันต้อง พิษเนี่ยของมันเนี่ยนะจึงต้องแรง แล้วก็แมลงที่อยู่เป็นกลุ่มเนี่ยนะมันก็มักจะเป็นที่หมายปองของ ศัตรู ที่จำนวนมากนะ จะเป็นหมีจะเป็น ลิงอะไรพวกนี้ อาจจะเป็นที่หมายปองมากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีถ้าปกป้องหมู่คณะหรือรังของมันได้ก็ต้อง มีพิษที่แรงต่อยหนัก แล้วก็ยังพบอีกว่าเนี่ย ความเจ็บปวดจากการถูกต่อยเนี่ย หรือที่เรียกว่าที่เกิดจากพิษเนี่ยของแมลงเหล่านี้เนี่ย ไอ้ความเจ็บปวดเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือพิษของมัน สัตว์บางชนิดเนี่ยต่อยหนักเจ็บ แต่ว่าพิษนี่ไม่เท่าไหร่ แมลงบางชนิดนี่ต่อยเจ็บไม่เท่าไหร่นะแต่ว่า พิษนี่อาจจะถึงตายได้เพราะมันทำให้ ระบบ ประสาทเนี่ยของสัตว์ที่ถูกต่อยเนี่ยมัน เป็นอัมพาต อาจถึงกับ รวมทั้งอาจถึงกับหยุดหายใจนะหัวใจหยุดเต้นไปเลย ถามว่าเขารู้ได้ยังไงนะว่า ความเจ็บปวดเนี่ย ไม่น่ากลัวเท่ากับพิษของมัน เขารู้จากประสบการณ์ตัวเองนะ คือต้องยอมให้มันต่อยยอมให้มันต่อยก็รู้ว่าโอ้ย บางชนิดนี่ต่อยหนัก แต่ไม่เป็นอะไรเลยแต่บางชนิดต่อยไม่หนักนะแต่ว่า อาการนี้ก็เพียบเลย ทั้งหมดนี้เนี่ย ล้วนแต่เกิดจากประสบการณ์ของตัวเองมันเป็นความรู้ชั้นหนึ่งเลยนะ ก็เรียกว่า ก็ได้ความรู้มาเกี่ยวกับแมลงแต่ละชนิดแต่ละชนิดนี้ก็ต้องยอมเจ็บ นะไม่ใช่แค่ยอมลำบาก ยอมเสียเวลาอย่างเดียว อันนี้ก็เรียกว่า เขาก็ เป็นคนที่เสียสละคนหนึ่งนะ ไอ้ความรู้ ที่ เขาได้พบเนี่ยซึ่งเป็นประโยชน์นะไม่มากก็น้อยเนี่ย กับมนุษยชาติเนี่ย มันเป็นความรู้ที่เกิดจากการยอมเจ็บยอมปวด จะว่าไปเนี่ยมันก็เพราะการที่เขารักความรู้ นะอยากจะ แสวงหาความรู้ให้เป็นประโยชน์นะต่อโลกเนี่ย โดยเฉพาะเกี่ยวกับแมลงเนี่ยทำให้เขายอมเจ็บ อดทนต่อความเจ็บปวดได้ แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือว่า พอศึกษาไปหาความรู้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ก็เพราะมีอย่างหนึ่งที่มันน่าจะรู้นะที่คนเราน่าจะรู้ก็คือว่า แมลงแต่ละชนิดที่ต่อยเนี่ย นะ มันสร้างความเจ็บปวดมากน้อยแค่ไหน ก็เลยเกิดความคิดมานะทำดัชนีนะ ดัชนีความเจ็บปวดจากการ ถูกแมลงต่อย ดัชนีนี่มันก็มีตั้งแต่0ถึง4นะเรียกคะแนนก็แล้วกันนะ0ถึง4เนี่ย ที่ต่อยหนักๆแรงๆเนี่ยนะ ก็ให้ไปเลยนะ4ถ้าต่อยเบาๆหน่อยอย่างเช่นมดแดงกัดเนี่ย อาจจะไม่ถึง1นะอาจจะแค่ 0.5 อาจจะ 0.2 ผึ้งเนี่ยนะเขาให้ไปเลย2นะ ดัชนีคือ2คือกลางๆจะถามว่าจะทำดัชนีได้ยังไงนะ ดัชนี ว่าให้คะแนนว่า แมลงแต่ละชนิดเนี่ยนะมัน ทำให้เจ็บปวดมากน้อยแค่ไหน นะ1 ถึง 4เนี่ย ดัชนีนี้จะทำได้ก็ต้อง ให้แมลงเนี่ยพวกนี้มันต่อยเอา แล้วก็มุ่งมั่นมากนะที่จะทำดัชนีที่ว่า แล้วสุดท้ายก็ทำสำเร็จนะ ดัชนีเกี่ยวกับความเจ็บปวด ที่เกิดจากการถูกต่อยโดยแมลงเกือบ80ชนิดนะ ไม่ว่าจะเป็นมดไม่ว่าจะเป็นผึ้ง ต่อแตน หรืออาจจะรวมถึงแมงมุมด้วย ดัชนีเนี่ยนะก็จะทำให้สำเร็จได้ครบถ้วนได้เนี่ย มันต้องไปให้แมลงพวกนี้ต่อยนะ งั้นเขาก็เลยแสวงหาดันดินดันด้นนะ ไปให้แมลงต่อยนะ ทำให้มันต่อย จะได้รู้ว่า ควรจะให้คะแนนมันเท่าไหร่ งั้นจากเดิมเนี่ยที่การถูกต่อยเนี่ยนะมันเป็นเพียงแค่ผลพลอยได้นะไม่ใช่ผลพลอยได้แต่ว่าเป็นเหตุเป็นเรื่องจำเป็น ที่หนีไม่พ้น จากการที่ไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับแมลง ตอนหลังมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่หนีไม่พ้นนะเป็นเรื่องที่เขา แสวงหาหรือเข้าหาเลย คือหาเรื่องให้มันต่อย แล้วไม่ใช่แค่ รู้ว่าแมลงชนิดใดเนี่ย ต่อยหนักแค่ไหน1 ถึง 4หรือว่า 0.5 เท่านั้นนะ ก็อยากจะรู้ได้ว่ามันความเจ็บปวดเนี่ยมันเป็นแบบไหน ปวดจี๊ดๆหรือปวดร้อนๆหรือว่าปวดแบบเหมือนกับไฟฟ้าช็อตเนี่ยอย่างนี้ครับเนี่ยเขา ต้องให้มันต่อยแล้วก็คอยสังเกตนะความเจ็บปวด ที่เกิดขึ้น แล้วก็บันทึกเอาไว้ มันกลายเป็นวิชาการเลยนะ ในเรื่องของการยอมให้ แมลงนี่มันต่อย ความเจ็บปวด มันกลายเป็นสิ่งที่เขาแสวงหา เพื่อได้มีความรู้ว่า มัน ปวดมากน้อยแค่ไหน และมันมีอาการอย่างไร คนหาว่าเขาบ้านะ หรือเป็นพวกมาโซคิสมาโซคิสก็คือพวกที่ชอบ ทำร้ายตัวเองและมีความสุขเขาบอกเขาไม่ใช่ เขาแค่อยากจะ หาความรู้ หรือสร้างองค์ความรู้นะเกี่ยวกับแมลง ต่างๆให้มากที่สุด และองค์ความรู้อันหนึ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อโลกคือ ดัชนีเนี่ย ความเจ็บปวดที่เกิดจากการถูกต่อย คนจะได้ระมัดระวังนะเวลาไปเกี่ยวข้องกับแมลงชนิดนี้ถ้า คะแนนความปวดมันเป็น4เนี่ยต้องยิ่งต้องอยู่ห่างๆอย่าไปเข้าใกล้มัน หรือว่าถ้าบางชนิดมันแค่ 0.5 หรือ 1 ก็ ไปเกี่ยวข้องกับมันได้ เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาตินะ ในสายตาของเขา งั้นเขาก็เลย ไม่ใช่แค่ยอมเจ็บหรืออดทนต่อความปวด แต่แสวงหาเลยนะ ดิ้นด้นด้นต้นไปให้มันต่อย นะ แล้วก็ศึกษา พวกเราที่โดนแมลงต่อยเนี่ยเราก็คงรู้นะว่ามันเจ็บแล้วเราคงอยากจะเลี่ยงเนี่ย แม้จะเป็นผึ้งแม้จะเป็นต่อแตน แล้วพอโดนต่อยเนี่ยจะรู้สึกปวด ถามว่าเขาปวดเหมือนเราไหมเนี่ย จัสตินชมิดเนี่ยเขาก็ปวดเหมือนเรานะ แต่เขา ไม่ทุกข์เพราะมัน มากเท่าไหร่ ปวดเท่าเรานะแต่อาจจะไม่ทุกข์เท่าเรา เพราะอะไรเพราะเขาเห็นประโยชน์ของมัน พอก็เห็นว่ามันความปวดนี้ให้ความรู้กับเขาแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติเป็นประโยชน์ในทางวิชาการ เขาก็เลยไม่ทุกข์มากทั้งที่เขาก็ปวดเท่าเราหรือปวดมากกว่าเรานะ แต่ว่าเขาทุกข์น้อยกว่า ไอ้สิ่งที่ทำให้เขาทุกข์น้อยกว่าเนี่ยมันคืออะไรก็คือ การเห็นคุณค่านะ ของสิ่งที่เขาทำเห็นคุณค่าของความเจ็บปวดเห็นประโยชน์ ของความปวดที่ได้รับ เพราะว่ามันจะทำให้เขาเนี่ย ได้ความรู้ แล้วก็นำไปถ่ายทอดให้เป็นประโยชน์นะกับผู้คน ถ้ามันมีคนจำนวนไม่น้อยนะที่ เรียกว่าเสียสละ ยอมปวดยอมเสี่ยงอันตรายเนี่ย ยอมเจ็บ เพราะอะไรเพราะเขา รู้ว่ามันมีประโยชน์ เขาเป็นผู้ใฝ่รู้นะอยากจะได้ความรู้ ก็เลยต้องยอมเสี่ยงอันตราย อย่างเคยเล่านะ แพทย์หนุ่มชาวเยอรมันคนหนึ่งเมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ย สมัยนั้นเนี่ย ความรู้เรื่องหัวใจของเรามีน้อยมากนะ แต่เวอร์เนอร์ฟอสแมนเนี่ย เขาสงสัยว่าเนี่ย คนเราเนี่ยสามารถจะเข้าถึงหัวใจได้โดยที่ไม่ต้องผ่ากลางอกได้ไหมหรือไม่ต้องผ่าอก เขาทดลองนะเอาสายสวนเนี่ย เสียบเข้าไปในเส้นเลือดที่แขน แล้วก็ดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆ จนถึงไหล่ ถึงไหล่แล้วยังไม่พอใจแล้วก็ดันไปอีกดันไปอีก ตามเส้นเลือด เพราะเส้นเลือดทุกเส้นเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็ มีจุดมุ่งหมายมีจุดหมายคือหัวใจ ก็ดันสายสวนไปจนกระทั่งสุดท้ายนี่มันไปกระทบหัวใจ โอ้ก็ดีใจมากเลยนะ ที่ พบความรู้ว่าเนี่ย เราสามารถจะเข้าถึงหัวใจได้นะ ผ่านเส้นเลือดที่แขนหรือที่ขาในภายหลัง แล้วก็รู้ต่อมาว่าเนี่ย อะไรที่มากระทบหัวใจเนี่ยมันก็ไม่ทำให้หัวใจหยุดเต้น โอ้เสี่ยงอันตรายนะ เพราะไม่รู้เลยนะว่าเอาจริงๆมันจะตายหรือเปล่าหัวใจจะหยุดเต้นไหมแต่อยากจะลองอยากจะรู้ ไม่ใช่เพราะความอยากรู้อยากเห็นแต่ว่ามันเป็นเพราะความใฝ่รู้นะ มันเพราะมันเป็นประโยชน์นะในทางการแพทย์ แล้วคนเราเนี่ยพอรู้ว่า ทำอะไรอยู่ แล้วก็ทั้งที่รู้ว่านะ ต้องเจ็บต้องปวด แต่ว่า ความเจ็บปวดก็ไม่ได้ทำให้เกิดความทุกข์มาก นะเพราะว่า เห็นประโยชน์ของมัน ว่าทำให้ ได้ความรู้อะไรบางอย่าง ความเจ็บปวดบางอย่างก็อาจจะเป็นผลข้างเคียงนะจากการแสวงหาความรู้ อย่างฟรอสแมนนี่ก็ยอมเจ็บนะ เพื่อที่จะรู้ว่าเนี่ย อะไรที่ถูกกระทบที่กระทบหัวใจแล้วไม่ทำให้หัวใจหยุดเต้น แต่บางอย่างมันเป็นความเจ็บปวดที่ ตั้งใจที่จะเจอเลย เพื่อได้มีความรู้ว่าเจ็บปวดนี่มันรุนแรงแค่ไหน เมื่อโดนแมลงต่อยแต่ละชนิดแต่ละชนิด แล้วมันมีผลต่อร่างกายอย่างไรมันมี ลักษณะอย่างไรร้อน หรือว่า ปรี๊ดนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการของความใฝ่รู้นะ ที่ทำให้ ยอม เจ็บยอมปวดหรือบางทีก็ถึงกับ เข้าหาความเจ็บปวดเลย หรือจะเรียกว่ายอมทุกข์หรือเข้าหาความทุกข์ก็ได้ จริงๆไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรู้นะในทางโลกนะความรู้ในทางธรรมเนี่ยหรือ ความรู้ในสัจธรรมเนี่ย ถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ หนีไม่พ้นนะที่จะต้อง เรียนรู้นะจากความทุกข์ อาจารย์กงมานะหลวงพ่อกงมาท่านพูดไว้น่าสนใจท่านบอกว่า ถ้าอยากพ้นทุกข์นะ ก็ต้องเข้าหาทุกข์ ถ้ากลัวทุกข์นะก็ไม่มีวันพ้นทุกข์ได้ โอ้นี่มันเป็นสัจธรรมทีเดียวนะแล้วก็เป็นข้อคิด ที่ดีมากสำหรับคนที่ปรารถนาการพ้นทุกข์นะ ชาวพุทธจำนวนมากที่มาสนใจธรรมะเนี่ย ก็ล้วนแต่บอกว่าอยากพ้นทุกข์อยากพ้นทุกข์ แต่พอเราเจอทุกข์เข้าจริงๆก็หนีเจอทุกข์จริงก็บ่นโวยวายตีโพยตีพาย นะ ที่จริงมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าอยากพ้นทุกข์นี่ก็ต้องกล้าเข้าหาทุกข์ เพราะว่าเราจะพ้นทุกข์ได้เนี่ยเราต้องรู้จักทุกข์ แล้วเราจะรู้จักทุกข์ได้อย่างไรนะถ้าเราไม่เจอทุกข์ด้วยตัวเอง และเมื่อเราเจอทุกข์ด้วยตัวเองเราก็จะรู้ว่า ไอ้ที่ทุกข์เนี่ยนะมันเป็นเพราะ ความหลงเข้าไปยึดในตัวทุกข์ หรือพูดง่ายคือว่า มันเข้าไปเป็นทุกข์นะ แต่ถ้าเจอทุกข์แล้วเนี่ย ไม่เข้าไปเป็นนะแต่ว่ารู้เฉยๆหรือว่าเห็นทุกข์แทนเนี่ย มันไม่ทุกข์นะ เจอทุกข์แต่ว่าไม่เป็นทุกข์เพราะว่าเห็นทุกข์หรือว่าเพราะรู้ทุกข์ อันนี้มันเป็น จะเรียกว่าเป็นความจริงอย่างหนึ่งนะที่ จะรอให้ครูบาอาจารย์จะรอฟังจากครูบาอาจารย์อย่างเดียวไม่พอนะ มันต้องเข้าไปเจอเองด้วย แล้วก็จะได้รู้ว่าเนี่ย ไม่เป็นทุกข์เนี่ยเจอทุกข์แต่ไม่เป็นทุกข์เนี่ยมันก็ทำได้นะ ถ้าหากว่ารู้ทุกข์หรือว่าเห็นทุกข์ ที่พระเจ้าก็สอนนะ ว่าสมุทัยว่าอริยสัจข้อแรกเนี่ยคือทุกข์เนี่ย เป็นสิ่งที่ควรรู้ หรือบางทีก็ใช้ว่ากำหนดรู้ กำหนดรู้เนี่ยนะ บางทีก็แปลไปผิดๆนะ มันมาจากภาษาบาลีว่าปริญญาปริญญาปริญญาคือรู้ทั่วถึง ไม่ใช่ไปจ้องไปเพ่งนะ ถ้าเรารู้ทั่วถึงด้วยปัญญาเรื่องน้อยเนี่ย รู้เห็นมันเพราะมีสติ เราก็จะพบว่า มันต่างจากการเป็นทุกข์นะ ที่ทุกข์กันทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะเข้าไปเป็นทุกข์มากกว่าที่จะรู้ทุกข์หรือเห็นทุกข์ และความรู้แบบนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นไม่ได้นะถ้าหากว่าไม่เจอทุกข์เสียเอง งั้นถ้าอยากจะพ้นทุกข์เนี่ยก็ต้องพร้อมนะที่จะไปเจอทุกข์นะ แล้วหลายคนเนี่ยพอทั้งที่บอกว่าอยากจะพ้นทุกข์อยากจะพ้นทุกข์ แต่พอเจออะไรที่ไม่ถูกใจก็ โวยวายตีโพยตีพายหรือพยายามหนี สิ่งที่ไม่ถูกใจไม่ว่าจะเป็นผู้คน การกระทำหรือคำพูดบางอย่าง หรือว่าเหตุการณ์ ที่ไม่ถูกใจ พยายามหนี พยายามเลี่ยง เวลาทำบุญก็ ตั้งจิต ว่าขออย่าได้เจอสิ่งเหล่านี้ อย่าได้เจอทุกข์อย่าได้เจอความสูญเสียอย่าได้เจอความพลัดพราก อย่าได้เจอความล้มเหลว คำถามคือว่าถ้าไม่เจอแล้วเนี่ยมันจะพ้นทุกข์ได้อย่างไรนะ จะพ้นทุกข์ได้มันต้องเจอ นะ สิ่งเหล่านี้ แล้วก็เรียนรู้ที่จะ ยกจิตให้พ้น ไม่ถูกมันครอบงำหรือว่า สามารถที่จะ เห็นมัน นะเห็นทุกข์รู้ทุกข์แต่ว่าไม่เป็นทุกข์ ถ้าเราคิดแต่จะหนีทุกข์นะ ไปที่ไหนก็อยากจะอยู่ที่ที่มันสบาย นะแล้วก็บอกว่าอยากพ้นทุกข์อยากพ้นทุกข์ แต่ว่า คิดแต่จะไปหาที่สบายที่ไหนที่มัน เจอคนไม่ถูกใจ เจอเหตุการณ์ที่ไม่ถูกใจก็เอาแต่จะหนีหรือว่าผลักไส อันนี้มันก็ไม่มีทางจะพ้นทุกข์ได้ เพราะว่า ไม่ยอมที่จะ เรียนรู้จากทุกข์ ที่จริงเนี่ยเวลาที่อยู่สุขสบายเนี่ย นะผู้ที่ใฝ่การพ้นทุกข์นี่ท่านก็จะ เดินหน้านะไปแสวงหาทุกข์เลยนะ อยู่วัดสบายก็ออกไปธุดงค์ไปเจอกับสัตว์ร้าย นะหรือไม่ก็ไปเจอกับความทุกข์ยากลำบาก แต่เราไม่ต้องออกไปเข้าป่าก็ได้นะเพราะว่า ไอ้สิ่งที่เราทุกข์เนี่ย มันก็มาหาเราอยู่แล้ว สิ่งสำคัญคือว่าเมื่อมันเกิดขึ้นหรือเมื่อมันมาถึงเราเนี่ยเราก็ อย่าเอาแต่บ่นโวยวายตีโพยตีพานหรือผลักไส แต่เรียนรู้ที่จะ ศึกษามัน และใช้มันให้เป็นประโยชน์ในการ ฝึกตนให้รู้ทุกข์ เห็นทุกข์นะ ถ้าว่าอยู่สุขสบายมากไปบางทีก็ต้องเข้าหาทุกข์นะ อันนี้เป็นวิสัยของชาวพุทธเนี่ย ธรรมยาตราเนี่ยเคยมีปีหนึ่งนะ มีคำขวัญว่าศิษย์มีครูกล้าสู้ทุกข์นะ เป็นคำขวัญที่ มีขึ้นในปีที่หลวงพ่อคำเขียนท่านมรณภาพ ศิษย์มีครูเนี่ยนะครูที่ว่านี้ ไม่ใช่แค่หลวงพ่อคำเขียนหลวงพ่อเทียนแต่รวมไปถึงพระพุทธเจ้าด้วย ถ้าเรานับถือพระพุทธเจ้าเป็นครูเนี่ย ก็ต้องกล้าสู้ทุกข์นะ ไม่ใช่ว่าแต่คอยแต่จะหลบทุกข์หรือว่าหาแต่ความสะดวกสบาย เข้าหาแต่สิ่งที่ถูกใจ นะหนีสิ่งที่ไม่ถูกใจ เจอสิ่งที่ไม่ถูกใจก็โวยวายตีโพยตีพายคร่ำครวญ อันนั้นมันเรียกว่าไม่ใช่วิสัยของศิษย์มีครู หรือไม่ใช่วิสัยของผู้ที่ต้องการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ถ้าอยากพ้นทุกข์อย่างแท้จริงก็อย่างที่หลวงพ่อกงมาบอกนะก็ต้อง กล้าเข้าหาทุกข์นะเพราะถ้ากลัวทุกข์เนี่ยมันก็ไม่มีทางพ้นทุกข์ได้ และสิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยอยู่กับทุกข์ได้หรือเผชิญความทุกข์ได้นะคือว่า เห็นว่ามันมีประโยชน์นะ เจ็บป่วยก็มีประโยชน์นะมันทำให้เราได้เห็น อนิจจังของสังขาร อย่างที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านพูดเสมอนะว่าความเจ็บป่วยเนี่ยมาสอนให้เราฉลาด ฉลาดในเรื่องของสังขาร ให้เห็นว่าสังขารนี่มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนี่เป็นความรู้ ที่ชาวพุทธเราควรจะเข้าถึง จริงชาวพุทธเนี่ยมันก็เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์นะคือเป็นผู้ใฝ่รู้ นะแต่ไม่ได้รู้ทางโลกนะรู้ใฝ่รู้ในทางธรรม ซึ่งก็ต้องพร้อมที่จะ เจอทุกข์ เพราะทุกข์เท่านั้นแหละนะที่มันสามารถจะทำให้เรา มีความรู้ในทางธรรมได้อย่างแท้จริง จนถึงขั้นพ้นทุกข์ได้เนี่ย เพราะเหตุนี้หลวงพ่อเขียนท่านจึง พูดแล้วเขียนในช่วงท้ายๆชีวิตว่าเนี่ย เห็นทุกข์นะ ก็พ้นทุกข์นะ จะเห็นทุกข์ได้ต้องเจอทุกข์ซะก่อน ถ้าเอาแต่หลบ หรือหนีทุกข์มันจะเห็นทุกข์ได้ยังไงและถ้าไม่เห็นทุกข์ไม่รู้ทุกข์มันจะพ้นทุกข์ได้อย่างไรไม่